สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายอาคารพาณิชย์ นะครับ สูง 4 ชั้น นะครับ มีทั้งหมด 8 คูหา นะครับ วันนี้จะนำเสนอ นะครับ 1 คูหา นะความกว้าง 4 เมตร ความลึก 20 เมตร นะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมแล้วทั้งหมดนี่ 320 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับของราคาขายเลยนะครับ 3,500,000 บาท นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ เป็นอาคารที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นทำเลทอง เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ ที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ อาคารพาณิชย์หลังนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับอาคารพาณิชย์ นะครับ 4 ชั้น นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ห้องที่จะขายก็เนี่ยห้องนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ด้านหน้าก็จะเป็นถนน นะครับ เป็นถนน4 เลนนะครับ ถ้าไปทางทิศเหนือนี่ นะครับ ก็จะขึ้นสะพานดาว นะครับ แล้วก็ตรงไปก็จะไปที่ นะครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์อำเภอจอมพระ อำเภอท่าตูม แล้วก็ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ แต่ถ้าไปทางทิศใต้เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก 300 เมตร นะครับ ก็คือโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงพยาบาลศูนย์ เป็นโรงพยาบาลใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ แล้วก็มีสถานที่ นะด้านการศึกษาในจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ นะครับอาคารพาณิชย์หลังนี้นี่ถือว่าเป็นทำเลทอง นะครับ เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะพื้นที่ที่จะมาค้าขาย นะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสี่เลน นะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะขอ นะครับพาทุกท่านไปชมนะครับพื้นที่ด้านในนะครับ นี่ครับด้านหน้าของอาคารพาณิชย์หลังนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็สำหรับ อาคารที่อยู่ติดๆเลยก็คือสเรน นะครับทราเวลทัวร์ นะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกลางไร่เนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ ที่อยู่ติดกันเลยนะครับ ส่วนอาคารที่จะขายคือตรงนี้นะครับ หน้ากว้างถึง 4 เมตรนะครับ ความลึก 20 เมตร นะครับ พื้นที่ใช้สอยนี่ 320 นะครับ ตารางเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เนื้อที่นะครับทั้งหมดนี่ 22 ตารางวา โอ้โห นะครับ ใหญ่โต พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่แล้วก็นี่คือชั้น นะครับ ชั้นล่างนะครับ ล่างสุดนะครับ ก็จะมีห้องน้ำ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็ไปด้านหลังก็จะเป็น นะครับเป็นห้องครัว นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ไปด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นนะครับห้องซักล้างนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นห้องครัวแล้วก็ไปด้านบนนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด2ห้องนอน3ห้องน้ำ นะครับ1ห้องครัว1ห้องซักล้างนะครับแล้วก็มี3ห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ข้างบนก็จะเป็นบันไดขึ้นไป นะครับราวบันไดก็จะเป็นเนี่ย นะครับเนี่ยปลอดภัยนะครับ นี่คือขึ้นมาเป็นชั้นที่2แล้วนะครับ ชั้นที่2ก็โอ้โหพื้นที่นี่ ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว <laughs> นะครับชั้นที่2นะครับ เป็นอาคารพาณิชย์ที่ได้มาตรฐานนะครับในการก่อสร้าง ซึ่งการควบคุมการก่อสร้างโดย นะครับวิศวกรนะครับ การออกแบบโดยนะครับสถาปนิกควบคุมแบบโดยวิศวกรนะครับ เราเลยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้นะครับนี่คือห้องน้ำ นะครับห้องน้ำนี่ทั้ง3ห้องก็จะคล้ายๆกันนะครับ เรื่องของสุขภัณฑ์ห้องน้ำนั้นก็นะครับจัดหนักจัดเต็มมีทุกอย่างนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับนี่คือชั้นที่2นะครับ ต่อไปก็จะพา ทุกท่านนะครับไปชมพื้นที่ นะครับซึ่งก็จะเป็นชั้นที่3นะครับ เป็นชั้นที่3นะครับ นี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มีถึง4ชั้นนะครับชั้นที่4เป็นชั้นดาดฟ้าโอ้ นะครับขึ้นไปชั้นที่4นี่สามารถมองเมืองสุรินทร์ได้ทั้งจังหวัดเลยทีเดียว <laughs> นะครับคือว่าสูงมากนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ เกี่ยวกับการพักอาศัยนี่ไม่ต้องห่วงครับนี่ห้อง นะครับเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ โอ้นอนได้เป็นร้อยครับ <laughs> นะครับถ้าจะมาพักอาศัย นะครับนี่คือพื้นที่ด้านบนนะครับ นี่อาคารพาณิชย์ตรงนี้อันนี้คือชั้นที่3นะครับ เดี๋ยวผมจะพา นะครับไป นะครับชั้นที่4นะครับเป็นชั้นดาดฟ้า นะครับ ซึ่งก็ นะครับ ราคานี่3,500,000 บาทราคานี่ถือว่า นะครับราคานี่เหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น อาคารพาณิชย์ที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ราคานี้ถือว่าเหมาะสมเพราะว่า เป็นทำเลค้าขาย แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานที่โอ้สำคัญนี่ นะครับเยอะมากนะครับสำคัญมากๆเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับไปชม นะครับพื้นที่ ด้านของการศึกษานะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะครับ นี่ครับเป็นชั้นดาดฟ้านะครับ อันนี้คือชั้นที่ 4 เลยนะครับ ชั้นดาดฟ้า ที่ผมพยายามขึ้นมาเพื่อที่จะมาชี้ให้ท่านดูว่า นะครับมีอะไรบ้างที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ที่ผมชี้เลยนะครับนี่คือโรงแรมทองธาริน นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นโรงแรม อันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ นักท่องเที่ยวนะครับผู้ที่มาจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะครับ มาใช้บริการจำนวนมากนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้นะครับ ตึกสูงๆนี่เป็นโรงพยาบาล นะครับ โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นโรงพยาบาลศูนย์ ประจำจังหวัดนะครับเนี่ยอันนี้คือตึก100 ปีนะครับ ที่ผมชี้อยู่นี้ โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับก็จะเป็นวิทยาลัย นะครับ อาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ นะครับ แล้วก็ไปอาคารสูงๆนู่นก็จะเป็น นะครับโรงเรียนอนุบาลนะครับ เมืองสุรินทร์นะครับ โรงเรียนอนุบาลเมืองสุรินทร์แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน นะครับ โรงเรียนเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ที่ตึกสูงๆ ใหญ่ๆนั้นก็จะเป็นโรงเรียน นะครับสิรินธรนะครับ เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด และถัดไปก็จะเป็นโรงเรียนสุรวิทยาคาร แล้วก็หลังใกล้ๆตรงนี้อีกก็คือวิทยาลัยเทคนิค สุรินทร์นะครับโอ้ ศูนย์การศึกษานี่มาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นี่ ถือว่าท่านมีบุตรหลานนี่ไม่ต้องไปอยู่ไกล นะครับไม่ต้องไปเรียนไกลนะครับ มีทั้งระดับอนุบาล นะครับ มีทั้งชั้นมัธยม มีทั้งระดับวิทยาลัยนะครับ แต่ถ้าถัดไปอีกประมาณสัก 2 กิโลนี่ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นะครับ และวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัย นะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่นะครับวิทยาลัย นะครับ สารพัดช่างนะครับ แล้วก็ มหาวิทยาลัยราชมงคล นะครับ จังหวัดสุรินทร์ก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่านะครับอาคารหลังนี้นี่ นะครับน่าสนใจมากนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาทำเล นะครับเพื่อที่จะค้าขาย นะครับ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์เลยนะครับ ราคาก็ นะครับ3,500,000 บาท ราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับ ซึ่งก็เป็นอาคารที่เพิ่งสร้างนะครับได้มาไม่กี่ปีนะครับ ความคงทนถาวรนี่ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ การรับรองแบบดูแลการก่อสร้างเป็นอย่างดีก็คือ นะครับกรมโยธาของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นตึกหรือว่าอาคารพาณิชย์ที่ได้มาตรฐาน นะครับ ความกว้างอยู่ที่ นะครับ4 เมตร ความลึก 20 นะครับ 20 เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มี นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับระเบียงหรือจะเป็นห้องโถงนี่โอ้โห นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็โทรมานะครับที่ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ID LINE ก็ 099-2801729 นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของอาคารพาณิชย์และก็ทีมงานนะครับที่ไว้วางใจ ให้ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย นะครับต่อไปวันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ